สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วนะคะ ทางช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตการสอยซ่อนด้ายนะคะ สอยยังไง ให้คุณแม่บ้าน ได้ดูกันนะคะ พับชาย เสื้อ ชายกางเกง ชายกระโปรง ได้หมดนะคะ เอาแบบง่ายๆนะคะ นำเสื้อที่เราต้องการจะพับนะคะ สอยพับอันครั้งแรกก่อน พับเก็บขึ้นมา อย่างนี้ค่ะ เราใช้เข็มหมุดปักไว้ก่อนนะคะ ใช้เข็มหมุดปักไว้ก่อนค่ะ ปักไว้เป็นช่วง แล้วเราก็จะมาสอยนะคะ แนะนำนะคะถ้าเป็นขากางเกงให้ใช้ด้ายคู่นะคะ2เส้น แต่ถ้าเป็นเสื้อใช้เส้นเดียวค่ะ หรือถ้าน้องๆหลานๆลูกๆต้องการที่จะทำส่งคุณครูนะคะการสอยซ่อนด้ายแบบนี้ใช้ได้เลยนะคะ ผูกปมด้าย ตัวนี้จะเป็นเสื้อจะสอย เส้นเดียวค่ะ เริ่มแรกเราก็ เข้ามาก่อนนะคะแล้วผูกเขาให้แน่น ผูกให้แน่น เราใช้ด้าย ใช้เข็มนะคะสอดเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็ไปทะลุออกไปแล้วไปสะกิดเอาด้านล่างนะคะ สะกิดเอาด้านล่างแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ใช้เข็ม สอดเข้าไป ไปสะกิดด้านล่างนิดนึง ใช้เข็ม มุดเข้าไป สะกิดด้านล่างนิดนึง อย่าให้เขาโผล่เยอะนะคะอย่าสะกิดเยอะ เดี๋ยวจะเห็นเส้นด้าย ไม่สวย ใช้เข็มสอดเข้าไป สะกิดด้านล่าง กรีดเข้าออกไป นิ้วมือ3นิ้วรองข้างล่างนะคะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งระวางอย่างนี้เลยค่ะ สะกิดนิดนึง สอดเข้าไปทะลุด้านล่างสะกิดนิดนึง สอดเข้าไปทะลุด้านล่างสะกิดนิดนึง สอดเข้าไปทะลุด้านล่างสะกิด สะกิดให้โดนนิดนึงนะคะ จะมองไม่เห็นเส้นด้ายแล้วนะ แต่ถ้าเป็นขากางเกงนะคะจะต้องเป็นด้าย2เส้นนะ นี่เป็นชายเสื้อใช้เส้นเดียวค่ะ สอดเข้าไป ทะลุด้านล่างสะกิดใช้สะกิดนิดนึงค่ะ สอดเข้าไป สะกิดนิดนึง มองเห็นนะคะ สอดเข้าไปสะกิดด้านล่าง สอยซ่อนด้าย ห่างประมาณ ไม่ถึงเซนนะคะ ถ้าเซนหนึ่งเขาจะยาวไป นี่ค่ะ สอดเข้าไป สอด ใช้เข็มสอดเข้าไป ทะลุออกมาแล้วก็จิ้มเอาด้านล่างนะคะ ขึ้นมา เข็มสอดเข้าไปทะลุจิ้มด้านล่างขึ้นมา สำหรับน้องๆหลานๆนะคะลูกๆที่ทำส่งคุณครูนะคะส่งอาจารย์วิธีนี้ได้นะคะ เด็กทุกคนจะต้องทำส่งคุณครูนะคะจะมีวิชาบังคับ นี่ค่ะ ทำตามนี้ได้เลยนะลูก สอดแล้วก็ดึง แต่ถ้าเราจะไปพับสอยชายกระโปรง ใช้ได้เส้นเดียวนะคะ นอกจากเป็นกางเกงที่เราจะพับให้คุณสามีเนาะตัดขากางเกงให้คุณสามีอยู่กับบ้านเราใช้ได้คู่ คือเราร้อยขึ้นมาเส้นหนึ่งเนี่ยเราก็มาดึงให้ตรง เป็นสองเส้นค่ะแล้วก็ผูกปมสำหรับสอยชายกางเกงนะคะ แต่นี่จะเป็นวิธีสอยแบบเบาๆทั่วไปคือสอยชายกระโปรงสอยชายเสื้อชายแขน ได้หมดนะคะ สอยค่ะ ทะลุเข้าไปสอดทะลุ จะไม่มีด้ายโผล่นะคะ มองเห็นกันอยู่เนาะ ใช้เข็มสอดเข้าไป แล้วเราก็ทะลุออกไปข้างล่างแล้วก็จิ้มเอาหน่อยนึงก็ขึ้นมาสอดเข้าไป นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะคุณแม่บ้าน เด็กๆที่จะทำส่งอาจารย์ด้วยค่ะทำวิธีนี้นะคะ สอยซ่อนด้ายค่ะ เราก็จะผูกปมใช้วิธีนี้ค่ะพอถึงนี่เราก็เข็มสอดเข้าไป ดึง สัก 2-3 ครั้งนะคะทำแบบนี้นี่ค่ะ เวลาเราผูกปมนะทำอย่างนี้2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะเขาก็จะอยู่เลยเขาไม่หลุดแล้วนะ เราก็จะตัด เรียบร้อย เสร็จพิธีสอยซ่อนด้าย ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า